สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี พี่จ่าทั้งทางแฟนเพจและทาง YouTube ด้วยนะครับหลังจากที่พี่จ่าไปพ่นยานะครับพ่นฮอร์โมนให้กับมะนาวก็ต่อด้วยเตานะครับ เตาอเนกประสงค์พี่จ่าเป็นเตาน้ำมันเก่านะครับนี่แบบนี้เป็นเอกลักษณ์ของพี่จ่าเองนะครับทำต้นแบบขึ้นมาอีกแบบหนึ่ง ก็กระลงโป้งนิดนึงแต่ตัวนี้คือตัวที่แบบ ยังไม่ใช่ตัวจริงนะครับแต่เป็นตัวที่ใช้งานได้จริงนะครับพี่จ่าออกแบบประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพี่จ่าขออนุญาตอธิบายคร่าวๆก่อนว่ามันทำยังไงนะครับ เอ่อเดี๋ยว ขอตัวอย่างนิดนึงก่อนอันนี้คือ ตัวที่ พ่นลมนะครับตัวที่พ่นลมก็คือพี่จ่าใช้เป็นท่อแป๊บกลมหนึ่งนิ้วใช้วิธีดัดโค้งเอานะครับดัดโค้งเอาตัวเนี้ย พี่จ่าดัดโค้งมาเพื่อไม่ให้น้ำมันไหลย้อนกลับจริงๆแล้วไม่กลับเพราะว่าการ เติมน้ำมันพี่จ่าเนี่ยจะเติมอยู่แค่ใต้ รูลมตัวนี้นะครับมันจะไม่ย้อนกลับอยู่แล้วนะตัวนี้ก็คือออกแบบอีกแบบหนึ่งนะครับแบบนี้ เราก็เจาะรูนะครับเจาะรูกี่รูก็ได้นะครับ แล้วก็ข้างบนด้วยประมาณนี้นะครับเพื่อให้ลมเป่าเปลวไฟออกมาด้านนอกนะครับความยาวก็อยู่ประมาณสักยี่สิบห้า สามสิบแล้วแต่เราต้องการนะครับตัวนี้อยู่ประมาณยี่สิบห้าเซนนะครับ กระบอกพี่จ่าใช้เนี่ยเป็นตัวแป๊บ สี่นิ้วตัวหนานะครับหนาประมาณห้ามิลได้ตรงนี้ประมาณห้ามิลนะครับที่เอามาใช้กับเตาเผาถ่านไร้ควันนะครับแล้วก็ใช้เป็นแป๊บหนึ่งนิ้วนะครับลักษณะการ วางของพี่จ่าก็จะวางแบบนี้นะครับง่ายๆไม่ยุ่งยากซับซ้อนนะครับน้ำหนักของหม้อน้ำหนักของกระทะหรือน้ำหนักของวัตถุดิบที่เราจะมาวางตรงนี้มันสามารถเป็นแรงกดให้เราได้นะครับโดยที่ไม่โยกนะครับไม่โยกก็วางได้เลยนะครับส่วนหม้อพักน้ำมันนะครับใช้งานในครัวเรือนเนี่ยคือเราใช้ไม่เยอะอยู่แล้วนะใช้แค่พอหมดจริงๆแล้วเนี่ยต่อการใช้งานหนึ่งครั้ง ใช้แค่ไม่เกิน ประมาณร้อยสี่สิบ ร้อย มิลลิลิตร มานี้นะครับไม่ไม่เกินครึ่งแน่นอนเดี๋ยวใช้งานแต่ละครั้งพี่จ๋าลองสังเกตดูนะครับไม่จำเป็นต้องไปทำกระบอกใหญ่โตมโหฬารให้มันสิ้นเปลืองกระเป๋านะให้น้ำหนักมันเยอะไปนะพี่จ๋าก็ทำประมาณนี้นะครับแล้วก็ขนาดเนี่ยอยู่ใกล้กับไฟเพื่อให้ มีการอุ่นน้ำมันให้ร้อนนะครับเพื่อจะให้ติดไฟง่ายขึ้นนะครับแล้วก็การส่งน้ำมันเนี่ยสังเกตเห็นไหมฮะจะไม่ตรงจะไม่ตั้งขนานพื้นนะจะมีการเอียงมาด้านหลังเล็กน้อยเพื่อให้รักษาระดับน้ำไม่ให้น้ำมันไม่ให้ควันไหลย้อนกลับนั่นเองหมายถึงว่าถ้าเราหยอดน้ำมันลงตรงนี้ใช่ไหมครับมันไหลมานี่ปุ๊บ ถ้ามันตรงมาอย่างนี้นะตรงมาอย่างนี้ปุ๊บนะฮะช่องว่างมันเหลือเยอะเนี่ยเวลาเกิดความร้อนเกิดการเผาไหม้บริเวณนี้น้ำมันจะไหลย้อนกลับเอ่อควันนะควันของน้ำมันเนี่ยจะย้อนกลับออกมาบริเวณนี้เพราะงั้นใช้วิธีน้ำดักน้ำ น้ำดักควันโอ้อากาศร้อนมากวันนี้ใช้น้ำดักควันนั่นเองก็คือให้ระดับน้ำมันเนี่ยท่วมบริเวณนี้ปิดบริเวณนี้ไว้ให้หมดนะครับเพื่อให้ควันกลับมาที่ทางเดิมไม่ได้นั่นเองนะครับพอน้ำชุดใหม่ลงไปนะหยดติ้งติ้งติ้งพอเต็มกระบอกใช่ไหมมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับพอน้ำชุดใหม่ลงไปปุ๊บมันก็จะดันให้ตัวที่อยู่ใกล้ๆรูด้านในเนี่ยหยดลงไปตามแรงดันของตัวนี้นะครับเราปล่อยแรงเท่าไหร่ข้างในก็จะแรงเท่านั้นนั่นเองนะทำให้เกิดไฟเสถียรบริเวณในห้องเผาไหม้ตรงนี้นะครับแล้วก็ความทนทานก็สูงเนื่องจากว่าเป็นท่อ แป๊บที่ค่อนข้างหนานะครับใช้งานได้จริงนะครับทอดไข่ต้มยำ ทั้งหมดแกงได้หมดนะครับต้องการแบบ ให้มัน หรูหรากว่านี้ก็ทำได้แต่นี่คือเป็นเอกลักษณ์ที่ของพี่จ่าเองนะครับคือตัวกระบอกน้ำมันเนี่ยจะเชื่อมติดกับตัวถังเลยนะครับจะได้ไม่ต้องมาเคลื่อนย้ายบ่อยๆนะแบบตัวอื่นนะครับก็ไม่ได้หนักนะประมาณนี้ยกย้ายง่าย น้ำหนักไม่ได้ชั่งดูไม่น่าเกิน ห้ากิโล สี่ห้ากิโลนี่แหละนะครับพี่น้องก็ลองดูแต่ก็ต้องใช้พัดลมช่วยนะครับบ้านใครที่มีไฟนะครับก็สามารถเอาใช้ทดแทนแก๊สโดยการใช้น้ำมันเก่าน้ำมันกิโลเก่านะฮะน้ำมันเครื่องเก่านั่นเองน้ำมันดำ ควรกรองก่อนนะพี่น้องไม่ใช่ว่าเอามาแล้วแบบมีตะกอนอุดตันมาเนี่ยมันจะตันเวลาเอาลงตรงนี้นะครับน้ำมันจะไม่ไหลนะครับทำให้ไฟเราไม่ต่อเนื่องนั่นเองเราต้องกรองก่อนนะครับหรือไม่ก็ตั้งตั้งไว้นานๆแล้วตักทั้งบนของมันนะเพื่อให้ได้น้ำที่ค่อนข้างสะอาดนะครับแล้วก็เอามาใส่กระบอกนี้มันก็หยดลงมานี้บริเวณนี้แบบเสถียรเลยนะครับจะไม่อุดตันนะครับ ส่วน อื่นๆก็ไม่มีอะไรน้ำขาตั้งก็เป็นขาตั้งที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับประมาณสี่หุนนะครับขาตั้งสี่หุนแล้วก็ตัวส่งน้ำมันสี่หุนนะครับยึดประมาณนี้ ครับอย่างเงี้ยโยกอยู่แต่เวลาพอไปเจอน้ำหรือหม้อที่มีบรรจุน้ำเข้าไปเนี่ยก็จะหนักนะครับจะนิ่งเลยนะครับจะไม่จะไม่โยกแบบนี้ยกเว้นมีเจตนาทำให้มันล้มนะครับ หรือทำให้มันคว่ำนั่นเองนะครับแต่นี้ก็ลองดูนะครับพี่จ๋าก็จะแบ่งปันอยู่มันพันพันสองรุ่นพี่จ๋าเรียกมันว่ารุ่นพันสองนะครับรุ่นนี้พันสองเฉพาะไอ้ตัวพัดลมนี่ก็สองร้อยกว่าแล้วร้อยกว่าเกือบสองร้อยล้มรวมส่งก็สองร้อยกว่าแล้วกว่าจะถึงมือพี่จ๋านะใช้ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับนี่เสียบเข้าบริเวณนี้เลยนะครับต้องใช้ถ้าเราต้องการอุ่นไฟเบาๆก็เปิดลมเบาๆนะครับใช้น้ำมันหยดเข้าไปเลี้ยงตรงนี้ก่อนนะวิธีทำวิธีใช้งานพี่จ๋าก็ได้ทำคลิปไว้แล้วนะนี่พี่จ๋ามา present ตัวนี้ให้ดูเฉยๆนะครับว่ามันทำแบบนี้แบบนี้ใครที่อยากทำใครที่เป็นสายช่างอยากจะทำใช้เองก็ลองทำดูนะครับไปดูในคลิป YouTube เยอะแยะนะครับเขาทำให้เราเห็นประจำส่วนมากเขาจะตัดท่อหรือไม่ก็มีการเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับเปลี่ยนตรงนี้แต่นี่ว่าพี่จ๋าหาวัตถุดิบมันอาจจะหายากนะครับมันทำให้เราซื้อท่อมาทั้งใบเลยเนี่ยอย่างเราไปเสียเสียตังค์ให้ช่างเขากลึงให้อะไรแบบนี้มันเสียเวลานะครับใช้ท่อตัวนี้เลยเพราะว่าหนึ่งมันสัมผัสไฟโดยไม่สัมผัสไฟโดยตรง ตัวท่อนี้จะทนทานนะครับจะทนเราสามารถแย่ได้นะครับแย่ทำความสะอาดมันได้เคาะได้นะครับพอให้เกิดความร้อนเนี่ยเคาะได้เราก็ไฟเผามันอีกทีนึงก็ได้ เคาะให้มันตะกอนมันหล่นลงไปข้างล่างเป็นรังผึ้งนะครับพี่จ่าใช้รูค่อนข้างใหญ่นะครับรูค่อนข้างใหญ่ทำให้เกิดความร้อนสูงได้เหมือนกันนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับก็พ่นสีมาก็สวยงามเลยเห็นไหมแต่ตัวจริงก็อาจจะเนียนกว่านี้นะครับอันนี้เป็นตัวที่ทดสอบออกมาทำออกมาแล้วให้พี่น้องได้เห็นตัวอย่างของจริงของพี่จ่าประมาณนี้นะครับ ครับวันนี้เตารุ่นพันสองนะครับราคาก็เท่ากับมันนั่นแหละนะครับราคาเท่ารุ่นมันต่อต่อไปก็จะเป็นลักษณะของการ โค้งแต่จริงๆแล้วพี่จ่าทำทำในตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าน้ำมันเราไงก็ไม่ย้อนอยู่แล้วเพราะว่าเราเติมในจำนวนที่ค่อนข้างจำกัดนะครับแล้วก็พอมันติดไฟแล้วเนี่ยไฟมันเริ่ม เดินเดินดีเราก็หยดลงไปต้องการให้ไฟแรงแล้วก็เพิ่ม volume ไฟแล้วก็ volume ลมแล้วก็เติมปล่อยน้ำมันออกไปให้แรงขึ้นเท่านั้นเองนะครับก็จะสามารถทำให้เราได้ความร้อนอย่างที่เราต้องการได้หรือจะอุ่นๆก็เปิดลมเบาๆนะครับแต่ไม่กินไฟนะเมื่อเทียบกับการใช้แก๊สแล้วเนี่ยนะครับตัวนี้ประหยัดกว่าเยอะเลยใช้ไฟก็ครั้งละไม่ไม่กี่ตังค์ไม่กี่ตังค์เองนะครับน้ำมันเนี่ยเราสามารถรีไซเคิลน้ำมันเก่ามาใช้ได้หรือใครสะดวกใช้แก๊สอยู่ก็ใช้แก๊สต่อไปใครที่แบบเฮ้ยแก๊สหมดนะฉุกเฉินพอดีเลยเอานี้มาใช้ดีกว่าประมาณนี้ก็สามารถใช้งานได้จริงอาจจะเสียเวลาหรือใช้เวลานานตรงที่เรามาจุดตรงนี้จริงๆแล้วมันจะมีหัวแก๊สที่แบบเป็นเขาเรียกคุยแก๊สเนาะกดปุ่มแล้วก็ฟู่ๆเนี่ยเราสามารถ warm อุณหภูมิให้เตาร้อนหรือให้น้ำมันมันร้อนเร็วขึ้นก็ทำให้น้ำมันติดไฟได้ง่ายขึ้นก็ได้นะครับเราไม่ต้องมาใช้ทิชชู่หรือมาใช้กระดาษมาคอยล่อให้มันร้อนเราใช้ไฟตรงนั้นได้เลยนะครับกดแล้วก็จี้ลงไปอย่างนี้นะจี้ไปให้เตาร้อนแล้วก็ปล่อยน้ำมันลงไปมันจะร้อนเองแล้วก็เปิดพัดลมใส่ทำให้ไฟเป็นสีน้ำเงินเร็วขึ้นนะครับ ผมพี่จ่าวันนี้เหนื่อย <laughs> ทั้งพ่นข้าวทั้งพ่นต้นไม้แล้วก็มารีบทำคลิปตัวนี้ออกมาให้พี่น้องได้เห็นกันนะครับเดี๋ยวยังไงคลิปต่อๆไปในการทำตัวต่อไปเนี่ยพี่จ่าก็จะถ่ายคลิปทำทีละขั้นตอนให้ดูนะเพราะว่าพี่จ่าเองไม่มีคนถ่ายคลิปให้ทำให้เกิดความยุ่งยากแล้วก็เกิดความ ต้องต้องมือเลอะต้องมาจับกล้องบ่อยๆมากดชัตเตอร์บ่อยๆมันทำให้โทรศัพท์พี่จ่าเลอะนะครับก็เลยต้องขออนุญาตอธิบายคร่าวๆแบบนี้ก่อนให้พี่น้องที่เป็นช่างเนี่ยได้เห็นตัวอย่างแล้วก็ชี้เป้าในการเข้าไปดูตัวอย่างในคลิปแต่ละคลิปใน YouTube หรือใครทำไม่เป็นใครไว้วางใจพี่จ่าก็อยากจะอุดหนุนสนับสนุนพี่จ่าก็ทักทายเข้ามาส่วนตัวได้นะพี่จ่าอยากได้ชุดนึงอะไรเงี้ยก็ สามารถคุยกันได้นะครับต้นทุนมันสูงนะเพราะว่าท่อตัวเนี้ยค่อนข้างหนาพี่จ่าใช้ท่อหนานะครับไม่ใช่ท่อบางนะครับเป็นท่อหนาทั้งหมดเลยเพื่อให้ได้ใช้งานได้ทนทานเพราะว่าไฟมันฟู่ออกมาด้านข้างนึกออกไหมครับนี่ใช้ความหนาแล้วก็ใช้เศษเหล็กทั่วๆไปที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับอยากก็ชอบทำแบบนี้นะครับมีอะไรที่ อยากจะสอบถามก็ถามเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมอันไหนที่พี่จ่ายังไม่ชัดเจนหรือยังยังไม่ มั่นใจหรือยังพูดไม่หมดใครที่ มีข้อเสนออะไรก็ทักทายเพิ่มเติมให้ความรู้เพิ่มเติมพี่จ่าเข้ามาได้นะครับผมเพื่อเป็นวิธีการให้กับท่านอื่นด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จะลาไปก่อนสวัสดีครับ